สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ เปิดเทอมได้สองมื้อ มื้อนี้มื้อที่สามค่ะ มื้ออื่นวันเสาร์อาทิตย์หยุดอีกแล้ว ตอนนี้รอนักเรียนเลิกค่ะ
กูรู้จักสูตรลายกูรู้จักสูตร
เอาอะไรคะ
สัตว์ โอ้ยจะฟ้องมึง ได้ยังได้กันละ
เอาอะไรคะ เอาโกโก้เหรอ แป๊บนึงนะ
เอาเอาเอาชาเขียวครับ มึงบอกเองแบบชากังเล่าเนี่ย
เอาหนูเอาโกโก้เหรอ เอาไข่มุกไหม
กูสีไส้เย็นจะสั่งไส้เขียว ทำมือต้อง
เดี๋ยวชากังเล่า
สิบบาทค่ะ
กินไปเลย
หยิบตลอดเลยนะคะ
ลืมไปเงินเบิดแล้ว
เอาอะไรคะ
เอาโกโก้ครับ
อืมเอาเลยเอามาเลยเอาสองอร่อยเลย ไปมาเลย
กบ กบโดนต้ม ต้มโดนกด กบกบ ไหนกบไม่โดนต้มต้มไม่โดนกบ
เอาอะไรคะ
แล้วกู้แล้วกู้สกอร์กลับมา โอ้เย็น
สิบบาทครับ
เอา
ว่านไปไหน ฮะ
เอานมสดรวมครับ
นมสดบัวฮาวาย
น้ำซุปที่เขาไว้
อุ้ยตกใจ ร้อน เอามา
ต้นแปดสิบ
เอาโกโก้ครับ
ตักเอาเลยค่ะ
หัว โอ้ยเดี๋ยวกูเล่นให้
สี่สิบค่ะ เอาฟูจิเหรอคะ รอแป๊บนึงนะคะ
ฟูจิ ฟูจินี่อันนี้นั่ง แก้วจักบาทคะ
สิบสิบห้ายี่สิบค่ะ
แก้วที่เจ้าซื้อนะจักบาท
สิบบาทค่ะ
เอาสิบบาทหนึ่งแก้ว
อะไรบ้างคะ รอแป๊บนึงนะคะ รอสักครู่
น้องอยากกินอยู่เอาได้ไหม
รวมรวมรวมลูกกูบ่
เออปะ
เอากี่บาท
นมสดผสมอันนี้ได้ไหมครับ
เราจะเอาอย่างดี
คือจะเอาอันสีฟ้าอันนั้น
เอาน้ำเลยเอาอันนั้นอะไร เอาโกโก้เหนียวมึงอันนี้แก้วละกี่บาทไหน
ไอ้นั่นอ่ะมีแต่ชาเย็น
ห้าบาท เออเอาเอาไหมล่ะไปซื้อไหม
บาทค่ะสิบบาท
ไปแล้ว
แป๊บนึงนะคะ เอาอะไรคะ
เอาใส่ทางไหน
แถวนี้
น้องเหรอ
เออ
รอสักครู่นะคะ แป๊บนึงนะ
เรากินน้ำกันหน่อยบอก
แม่
อะไรนะคะ
เดี๋ยวหยิบซองเลยก่อนนะ
กับโอวัลตินนะคะ
ตัวสีเหลือง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงค่อยหยิบเองดิ
กูจะเอาสีตาม
ฮะ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอก
เลือกมาอันนั้น
เอาน้ำอะไรคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูก
นี่เอาอันนี้ไหมถุงเนี้ย
แล้วแต่มึง
เอาไหม
เรื่องของมึง
คุณเลือกเองใช่ไหม
เออ เดี๋ยวมึงอย่าเอาอันนั้นนะ ไม่ไม่อันเนี้ย
ลูกนี้เหรอ
เอออย่ายาวนะ
หนูเอากี่บาท สิบบาท
ยังไงอ่ะ
แต่กูกูเย็นนะมึง
ตังทอน แป๊บนึงนะลูกนะ
กูโดน กูโดนพัดลมอ่ะ เย็น ไม่หอน ฮอต เย็นมาก กูถือพัดลมแล้วกูเลยเย็น
รอแป๊บหนึ่งเด้อ มาพร้อมกันบ่ท่าน ใจเย็น สิบบาท เอาน้ำอะไร
เอาอยู่ขอไอเดียเดียว
ชาไทย
รอก่อน
ต่อแถวรอแป๊บนึง
อืมมึงรอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถาม
อ่าหนูอะไรลูก อ่าเลื่อนมาเลยเอาน้ำอะไร
ผู้ช่วยเราบัดนี้
มึงเข้ากล้องดิ
ผู้ช่วยยังบ่มา
ผู้ช่วยยังบ่มานะ
เออ แป๊บนึงตักอีกแก้วนึงอ่ะเอาน้ำอะไรครับ
พี่เอาสิบบาทเนาะ
เอากี่บาทคะของหนู
เอาสิบบาทค่ะ
สิบบาท หมุนหน้าหมุนหลัง อ่ากี่คนเลยหนึ่งสองสามสามคนใช่ไหมอ่าได้สามคนแบบดี
คนแรก
คนที่สี่สีอะไรนะคะ
ถามว่ามันอร่อยไหมนะ
ค่ะ
แล้วพี่จะเอาอะไร เอาเหมือนเดิมเหรอ
เอาบอกบอกก็มาแล้วดิเห็นไหม อย่างนี้แต่อึ้งไปก่อนเลย เยอะเลยมันมันน่าอึ้งไปก่อนเลย กินด้วยกัน
อะไรมั้งคะ
นี่ไม่ออกเลย
ชาเย็นนะ
มีชาเย็นด้วยเอาไหมไม่เอาเอาแต่ไข่มุกโอ้ยมาก็มาแต่ไข่มุกอย่างเดียว เดี๋ยวรอไป
เอาอะไรมั้งคะ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเหรอ
เออเดียว ได้แล้วอ่ะช้อนนะลูก
เอาหนูเอากี่บาท
เอารอ
ฟูจิสิบห้าบาท
มีค่ะเอาสิบห้าเหรอ
ค่ะ
คนเดียวใช่ไหมคะ
อะไรวะอีดิน
เอาอะไรนะคะ
อย่าง
สามอย่างค่ะ ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
โอ้ยเฮียมันมีแต่คนมาเอา โม ยืมลูก
เอาอะไรคะ
นี่เก้าสิบบาท
ลืม
เดี๋ยวกูจ่าย มาจ่าย
ไม่เอาหรอ
กูจ่ายอยู่แล้ว ระดับกูแล้ว เร็วๆระดับกูแล้วกูจ่ายตลอด
ตังทอนนะคะสิบบาท
นะ
โมโก้นมสด
เร็วนะโม โมแม่ง
น้ำอะไรคะ
เอาโกโก้
โกโก้
เออนี่มาเก้าดิมึงยังมาให้มันเออ ว่าน่ะ
ได้แล้วค่ะ ตังทอนนะคะสิบบาท เอาน้ำอะไรคะ โกโก้เหรอ ได้โกโก้นะ เอาอะไรคะฟูจิหมดแล้วลูกเหลือแต่ชาไข่มุกค่ะฟูจิหมดแล้ว สิบบาท
จ่ายแล้ว
ได้แล้ว
เอาสิบบาท
เอาสิบบาทเอาไข่มุกไหมอันนี้ตังทอน เดี๋ยวยายตักให้นะ
เลือกให้ยังร้อนนะ ที่ดูดบ่โคม
อันนี้คืออะไร
นมสด
นมสดเอานมสด
ว่าดีดี
เดี๋ยวยายตักให้นะแป๊บนึง
ใส่ลม
เหลืออยู่สิบบาท
อ่าได้แล้วค่ะ
ฮะ โอ้ผมสร้างบักอันนี้เด้
โฆษณา
ลูกลูกผู้ใดวะ
กล้าดูเลยนะน่ะ
นี่เป็นลูกผู้ใด
โฆษณาอย่างเดียว
ไปอยู่ทำงาน
ฉันไม่กล้าดูหรอกนะ
เอาน้ำอะไรครับ
ดูให้ดี
ชาไทย มีค่ะ อ่าได้แล้วลูก สตรอเบอรี่เหรอคะ
อันนี้หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วครับ
อ๋อ
มันทำหน้าใส่กล้องเขาด้วย
เจ๊เจ๊เจ๊ อืม
หยิบเอาหลอดเลยไหมคะ
ไปเร็วๆน้ำแข็งจะละลาย
ก็ลองกินสิ
นมสดสตรอเบอรี่
โอ้ยอะไร เฮ้ย
อืม
สะอึก เออบ้าเธอเหรอ
สิบบาทค่ะทอนสิบบาท
สะอึกเลย สะอึกครั้งที่สองเหรอ
นี่
ทอนไหมคะ หยิบหลอดเลยค่ะ เอาอะไรคะ
แต่เขียว
รอด้วยหอม
เรากินอะไร เธอจะซื้ออะไร
ไม่รู้อ่ะ ฮัลโหล
ไม่ถามว่าอยู่ไหน
อยู่ไหนโอ้อยู่ไหนวะสันฮัลโหลอยู่ไหนแม่แม่อยู่ตรง แม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาอะไรคะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
แม่ขี่รถใครมา
นมสด
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รับทอนนะคะ น้ำอะไรคะ
เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ
สิบบาทค่ะ
ค่ะหยิบหลอดและลิ้นนะคะ
เข้า
นักเรียนเบิร์ดละจ้า เก็บของกันค่ะ ซุ้มขายของกะอ่าจะเป็นฝีมือพ่อบ้านนะคะพ่อบ้านเป็นคนทำค่ะ เวลานั่นก็ปิดลงได้เลย นี่ค่ะ ฝีมือเอซุ้มขายของ ฝีมือช่างคนนี้ค่ะ ซุ้มขายของ เดี๋ยวปิดประตูด้านหน้าค่ะบัดนี้ โอ้โหเข้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านข้างค่ะ ปิดลงไปแล้วก็ล็อกก่อนด้านในค่ะ นี่ค่ะ ซุ้ม เฮ็ดได้สองปีกว่าแล้วค่ะ ซุ้มมันนี่แฟนเป็นคนเฮ็ดค่ะ งบหมื่น หมื่นสามกว่าๆค่ะ ซื้อเหล็ก ซื้อเหล็กซื้อเอ่อไม้เชื้อราเลยค่ะมา ค่าช่างบ่ได้จ้างค่ะ แฟนเป็นคนเฮ็ด อันนี้จะเป็นด้านหลัง นี่ค่ะ จะเป็นด้านหลัง กับเป็นประตูเข้าค่ะ เก็บของแล้วก็ล็อกกุญแจได้เลย ถ้าแม่นจ้างเขานี่เบิดหลายอยู่ด้วยค่ะนี่ ซื้อเล็กมาซื้อหลังคาโลซิ่งมาไม้เชื้อรา ทำเอง งบงบประมาณหมื่นสามกว่ากว่า เนี่ยล็อกกุญแจแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าค่ะซุ้มด้านหน้าค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ